รองคู่เอกของรายการศึกต่อชัยวัฒน์จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที เป็นการพบกันระหว่างเรือหลวงนาวีอันดามันครับเจอกับแอดดำทีเด็ดเก้าเก้าในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ ตลาดหลักทรัพย์เปิดมานี่เรือหลวงนะครับต่อสิบเก้า แอดดำนักชกจากราชบุรีนะครับเดินเข้าหาอุ้ยเจอกับปั้นซ้ายครับ โอ้โหนี่ยกที่สองเท่านั้นเองนะครับกรรมการต้องนับครับ โอ้โห สืบเท้าเข้ามาแล้วเจอกับปั้นซ้ายปั้งเลยครับ ดูครับโอ้โหล้มทั้งยืนครับทางด้านของแอดดำครับ โอ้ต่อยได้แม่นต่อยได้คมนะครับ แล้วก็เป็นหมัดยกสองด้วยครับหนักอยู่แล้วครับ โอ้โห ไม่มีทางเลือกแล้วครับแอดดำครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ พยายามจะบวกครับเรือหลวงเรือหลวงนี่ แม่วางซ้ายหลุดอือหือ แอดดำขยับเข้าไปครับ ต้องบวกต้องแลกแล้วนะครับเสียหายเยอะนะครับโดนนับเนี่ยแข้งซ้ายครับ เรือหลวง เจอแข้งขวาของแอดดำถีบซ้ายไปครับเรือหลวงครับ โอ้โห ยังไม่ได้ เชียร์กันเลยครับกองเชียร์บนล็อกเนี่ย ไปพลาดซะก่อนครับ หมดยกสองครับ ปล่อยตัวยกสามมาตลาดหลักทรัพย์เรือหลวงต่อ เจ็ดหนึ่ง นะครับ แอดดำไม่มีทางเลือกครับ ต้องเดินบทเดินบี้เข้าไป แข้งขวา แข้งซ้ายไม่ถึงครับ สืบเท้าไม่ลึกพอครับ มันโดนปลายปลายเท้าครับ คู่ต่อสู้ก็ไม่เจ็บอ้าวได้แข้งขวากำปั้นมาครับแอดดำ อยากเอาคืนเหมือนกันครับ ถ้าเกิดไม่เหมานี่ยำคู่ต่อสู้เละเทะก็ ต้องได้นับคืนไปอย่างน้อยครับ ถึงจะได้กลับมาได้ครับ เรือหลวงไม่แลกแล้วนะครับตอนนี้ออกวางแข้งแล้วก็ต่อยลำตัว จะเน้นครับอาวุธที่ออกเน้นดีเหลือเกินครับแอดดำแข้งขวา เรือหลวง ดูครับ ไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับ มีถีบมีต่อย แล้วมีวางแข้งแข้งซ้ายมาดันครับล้มลงไป โอ้สถานการณ์ไม่ดีครับแอดดำทีเด็ดเก้าเก้า แทงเข่าขวา นี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลมวยนะครับน้องชายก็คือสุรกายทีเด็ดเก้าเก้าก็ชกมวยเหมือนกันครับอ่าแข้งขวามาคืนด้วยขวาโต้ครับ ถีบซ้ายไว้ครับเรือหลวงครับ กำปั้นแข้งซ้าย เกี่ยวแล้วคืนซ้าย ถีบซ้ายกำปั้นระวางแข้ง โอ้นี่เป็นยกสามนะครับ แต่ว่า ด้วยการที่ได้นับไว้แล้วครับเรือหลวงครับมาเลือกออก ไม่แลกไม่ปะทะ เกมเลยจืดไปเลยครับ ชาวต่างชาติหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนนะครับ ลิงไซส์ ชั้นสองชั้นสามก็เยอะนะครับชาวต่างชาติ ก็มีทุกระดับชั้นนะครับ มาเมืองไทยก็ต้องดูมวยไทยครับ ไม่ไปราชดำเนินก็มาลุมพินี สถานการณ์ยกสี่ปล่อยตัวมาครับต่อขาดไปแล้วนะครับเรือหลวงนาเวียนดามันต่อขาดไปแล้วครับ อยู่ที่ปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ ปาฏิหาริย์ของแอดดำมาดึงหลบได้ ต้องต่อยครับแอดดำครับ แน่แต่ว่าเจอต่อยก่อนครับ โอ้นอกในดีมากครับวันนี้เรือหลวงครับแอดดำนี่ไปพลาดก่อนครับ ทำให้ หลังจากที่โดนนับแปดแล้วก็เป็นงานยากของเขา ก็เดินก็จริงนะครับแต่นี่ยังไม่ได้ออกอาวุธเลยครับ เนี่ยฮะ อ่าอ่ากำปั้นแข้งมา คืนด้วยซ้ายต่อยลำตัวครับแอดดำกำปั้นโอ้ ถือว่ามีความพยายามนะครับ แอดดำ เจ้าตัวก็คงจะขอสักหมัดหนึ่งครับ เออเอาเจอศอกอีก กรรมการชุมพลครับดึงออกไป กลางเวทีแอดดำขยับ หมัด อืม ต่อยหมัดไม่เป็นนะ โอ้ คือไปตีเข่านี่ไม่ต้องไปตีแล้วครับ เรือหลวงก็ไม่ทำแล้วครับ ออกลูกป้องกันครับเนี่ยครับดักแทง แอดดำ ต้องหมัดอย่างเดียวครับน้องครับโอ้โหไม่มีใครบอกหรือไง แม่จะไปตีทำไมครับเข่าครับ อืมอ่าตีไปครับนู่นแหละครับสงกรานต์นู่นแหละครับ นี่นับแปดแท้ๆเลยนะครับเกมจืดเลยครับ หมดยกสุดท้าย ชาวต่างชาติตรึมนะครับราชดำเนินครับไม่มีปัญหาครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของเรือหลวงนาวีอันดามันครับได้นับแปดค้ำไว้ในยกสองครับ แล้วก็ประคองตัวชนะสบายๆเหนือแอดดำทีเด็ดเก้าเก้า
นักมวยฝ่ายแดงเรือหลวงนาวีอันดามันเป็นฝ่ายชนะครับ The result สิบเอ็ด